ข้อ 5 นะครับ ให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีต้นทุนเต็มและวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ โดยบริษัทนี้นะครับเขาได้ทำการผลิตสินค้า 10,000 หน่วยนะครับ และข้อมูลที่เขาให้มานั้นก็เป็นตัวเลขเป็นหน่วยบาทนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาจำนวนเงินนะครับ หารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตนะครับ ก็จะออกมาเป็นต้นทุนต่อหน่วยที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกระหว่างการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีต้นทุนเต็มและวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ วิธีต้นทุนเต็ม แล้วก็ ต้นทุนผันแปร เราก็ทราบว่าส่วนประกอบในการคำนวณต้นทุนของผลิตภัณฑ์นั้น ก็ประกอบด้วยนะครับ วัตถุดิบทางตรงนะครับ ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายการผลิต ในส่วนของผันแปรนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิต ในส่วนของคงที่ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร จะไม่เกี่ยวข้องกับการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ดังนั้นแม้โจทย์ให้มาก็ไม่ได้มีความสำคัญที่จะต้องเอามาคำนวณเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่การคำนวณต้นทุนต่อหน่วยของ วัตถุดิบทางตรงก่อนนะครับ วัตถุดิบทางตรงนั้น ต้นทุนมีอยู่เท่ากับ 100,000 หารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ก็คือ 10,000 ออกมานะครับก็คือ 10 บาทต่อหน่วยนะครับ ผมก็ใส่เลย 10 บาท ทั้งต้นทุนเต็มและต้นทุนผันแปรนั้นใช้เหมือนกันนะครับ ต่อไปค่าแรงทางตรงต่อหน่วย มูลค่าคือ 200,000 นะครับ หารด้วย 10,000 จะออกมาเป็นต้นทุนต่อหน่วยก็คือ 20 นะครับ ทั้ง 2 วิธีนั้นก็ใช้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ 20 ต่อไปค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนั้นมีเท่ากับ 50,000 บาท หารจำนวนหน่วยนะครับก็คือ 10,000 หน่วย ก็จะได้เท่ากับ 5 บาทนะครับ ซึ่งทั้ง 2 วิธีก็ใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับ ก็คือ 5 ส่วนประกอบเหมือนกันนะครับ 5 ต่อไปนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อหน่วย ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ทั้งหมดมีอยู่เท่ากับ 90,000 หารจำนวนหน่วยที่ผลิตนะครับก็คือ 10,000 หน่วย หารกันแล้วนะครับจะได้เท่ากับ 9 บาท โดยต้นทุนต่อหน่วยของค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นั้น 9 บาทนะครับจะอยู่ในการคำนวณต้นทุนเต็มนะครับ แต่ว่าเมื่อเราคำนวณตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้นจะไม่นำค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นั้นเอามารวมคำนวณด้วยดังนั้นตรงนี้ก็ขีดผ่าน สุดท้ายนะครับผมก็จะรวมตัวเลข ตามคำถามที่เขาถามเนี่ยนะครับว่า ต้นทุนต่อหน่วยของทั้ง2วิธีนั้นเท่ากับเท่าไหร่บ้างนะครับ เอานี้มารวมกันนะครับจะได้เท่ากับ 44 บาทต่อหน่วยนะครับตามวิธีต้นทุนเต็ม ส่วน วิธีต้นทุนผันแปรนั้นจะได้เท่ากับ 35 บาท ต่อหน่วย เราจะเห็นว่าในการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยตามวิธีต้นทุนเต็มนั้นจะสูงกว่าตามวิธีต้นทุนผันแปรเสมอ ที่สูงกว่านั้นมันสูงกว่าเพราะ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตามวิธีต้นทุนเต็มนั้นจะมีค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เข้ามารวมด้วยส่วนวิธีต้นทุนผันแปรนั้นจะไม่นำมารวมนะครับ